ไปเลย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 ผมเรียกมาที่แหละ
ครับท่านผู้กำกับครับจากที่มีคดีที่ตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจนะครับ ตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
จากที่เหตุ มีผู้เสียหายมาแจ้งความว่าถูกถีบรถและก็ถูก ผู้ชายถีบรถ แล้วก็ ข่มขืนที่ บริเวณ ทางเข้าบ้านธนบุรี อำเภอกำมะลาไสยนะครับก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับสอบสวนสืบสวนแล้วนะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เนื่องจาก คำให้การของผู้เสียหายยัง วกไปวนมาอยู่นะครับยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้สืบสวนเบื้องต้นในการเก็บกล้องต่างๆนะครับก็ระหว่างนี้ขอชี้แจงว่า ผู้เสียหายแจ้งว่าถูกถีบรถนะครับ เราก็พยายามสืบสวนแล้วนะครับ ปรากฏว่ามี ผู้ชายขับรถตามจริง ตามที่ผู้เสียหายแจ้งไว้นะครับ แล้วก็พาผู้เสียหายไปจริงนะครับ ส่วนในทางคดีนั้นก็ จากการสอบสวนปากคำ เราจะสอบสวนปากคำรวบรวมแล้วก็ ทำให้แมทกับพยานหลักฐานอื่น เช่นกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ตอนนี้ ในทางคดี ทราบสอบสวนปากคำแล้วทราบว่าเด็กไม่ได้ถูกข่มขืน เป็นเพียงการถูกอนาจารนะครับ แล้วก็ ในส่วนของคนร้ายตอนนี้เรา พอที่จะทราบตัวแล้วว่าเป็นกลุ่มไหน นะครับ เพราะว่าเด็กแจ้งว่าไม่รู้จักกับคนร้าย ทางเราก็กำลังดำเนินการอยู่เพราะเราได้ตำหนิรูปพรรณของคนร้ายมาคร่าวๆแล้วครับ
ครับเห็นว่าตามไล่กล้องมาตั้งแต่ สวนสาธารณะกุดน้ำกินเลยเหรอครับ
ก็ตั้งแต่ เซเว่นบริเวณ กุดน้ำกลิ่นมาครับ ก็คาดว่าคนร้ายจะตามมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ
ก็คือให้ประชาชนมั่นใจได้เลยว่าจะสามารถจับคนร้ายได้เร็วๆนี้
มั่นใจได้เลยครับว่าเพราะว่าตอนนี้เราใกล้แล้วนะครับ เราพอสโคปตัวคนได้แล้วนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าไม่น่าเกินความสามารถของเจ้าที่ตำรวจครับผม
ครับขอบคุณครับ